เอา ติดอยู่ครับ ติดอยู่ครับนี่ โอ้ไม่ใหญ่ปานใดครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะพา มาดักหนูครับ นี่ครับ มากับ สูตรใหม่นะครับ กับเหล็กครับผม กับดักจับตายกับดัก กับดีดครับผมกับเหล็กเหยียกมาครับ พามาห่างนี่ครับ มากับเมียตัวนี้ครับผม มาทดลองมึงครับ ว่ามันสิได้ผลบ่ครับครั้งแรกแล้วครับนี่ ครับเมีย ข้าวเหนียวครับผม นี่ข้าวเหนียวครับ แล้วก็ เอานี่มานำครับ หัวเชื้อครับ แม่นหัวเชื้อแล้วครับ อันน้ำยาปรับผ้านุ่มยอดฮิตเขานั่นแหละครับ ลองเอามาลองมึงครับ กับผสม สองอย่างสามอย่างครับ หาเบิ่งกันนะครับ ว่ามันสิหมานบ่มันสิกินบ่ครับ ก็มีบ่วงมันนำล่ะครับนี่ ก็บ่ได้มาแต่กับเหล็กหรอกครับ หาเบิ่งกันครับ สิห่างแบบใดมาเบิ่งกันเด้อครับ หารุ่นไปพร้อมๆกันเลยครับ นะครับเบิ่งวิธีการครับ การหางนะครับ กลับบ่ได้ใช้งานด่วนครับหางยากแน่จังหน่อย นี่ก็ได้มา15หลังแล้วครับกับเหล็ก นี่นะครับ ปั่นข้าวเหนียวให้มันเหนียวเหนียวกันครับ นี่ครับ เหนียวเหนียวเลยครับ น้ำหนูดึงมันจังจะบรุดครับ นี่ครับ มันเท่ากับปักใส่นี่แหละครับนี่ สี่ครับ ก็เอาไปวางเลยครับนี่ก็เสียก วางแล้วเขาก็ใส่ตัวนี้ฉีดแล้วครับผม นี่ครับไม้วางอะแถวนี้แหละครับ นี่เลยครับ วางไว้แบบนี้ครับผม นี่ครับ ฟองมันยางนะครับเปลี่ยนๆนะครับนี่ นี่ครับ ใส่ตัวนี้ฉีดนะครับ ฉีดใส่เขาครับผม ฉีดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับถามมาลุ้นกันเด้อครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน ว่าสิได้ตัวบ่ก็เที่ยแรกแล้วครับนี่มันทดลองมึงครับพามาทดลองครับ มันเห็นผลก็สิ ได้ใส่สูตรนี้แหละครับ ตัวใดมันบ่ถือบ่วงถือกับดีดเท่ากับ ต้องเอาเหยื่อมารอเบิ่งครับ นี่ครับ ถามมาลุ้นน้ำกันเด้อครับผม ครับมาเบิ่งครับ ในเหยื่อแบบ ใหม่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ กระปูครับผม นี่ครับ เอินเก็บได้ครับ อย่างเมื่อพอก็เลยลองใส่เบิ่งครับ นี่ครับหวยหนูครับ ใหม่ๆเลยครับ ใหญ่ๆเลยครับ ถามรุ่นกันตอนเช้าแล้วครับ เอินได้ปูครับ กินว่ากินกับว่าท่านรู้นะครับผม ครับผม <coughs> หูหนูครับผมใหม่ๆเลยครับ หอยมันกินบักหอยครับ นี่ครับ นี่ดักไว้นี่ครับ เห็นไหมครับ หาเบิ่งกันเด้อครับ หาเบิ่ง ว่ามันจะถือบ่ถ้าบ่ถือนี่ ต้องเปลี่ยนเหยื่อไหมครับผม แบบระยะเผาขนเลยครับนี่ ได้ใส่ตัวนี้แล้วครับบาดนี้ ถ้ามันบ่กินก็สิเอาบักหอยมาแก้มือครับ ถามมาลุ้นน้ำกันนะครับ มื้ออื่นเช้าแล้วครับผม พอกันครับ ซิงกับบ่ทันไทยเบิดเลยครับนี่ บ่ถือกลับก็ถือซิงนะครับ ลุ้นกันด้วยครับ ไว้ใหม่ๆเลยครับ ครับ รอชมมื้ออื่นเช้าด้วยครับผม สวัสดีครับสวัสดียามมื้อเช้าครับผม มายามกลับด้วยครับ เบิ่งครับนี่ ติดอยู่ครับ ว่าเป็นหนูท้องขาวครับผม นี่ครับ นี่ครับ แสดงว่าได้ผลอยู่ครับ หนูท้องขาวครับผม นี่ครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ ยามกันต่อครับ หลังนี้บ่ติดครับ บ่ติด บ่ติดครับ เหยื่อบ่ผ่านบ่ครับ ว่าหัวเชื้อบ่ผ่าน ต้องไปเปลี่ยนเฮ็ดหัวเชื้อใหม่ครับ ข้างหลัง เอ้า ติดอยู่ครับ ติดอยู่ครับนี่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ โอ้ย ก็ถือว่าบ่ทันผ่านเด้อครับ ครับ แต้มสองครับ ยามกันต่อครับ นี่ครับ ผลงานครับผม สามแต้มครับ ก็ติดอยู่ครับ ตัวนี้ติดบ่วงลวดครับ ก็ติดอยู่ แต่ว่าบ่ผ่านหรอกครับ เหยื่อข้าวเหนียวครับผม คือเป็นนำหัวเชื้อครับ บ่ฮู้คือกันครับ ครับ เดี๋ยวจะหาสูตรใหม่มาให้เบิ่งครับผม ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ ขอบคุณครับ